อ่ะสวัสดีครับวันนี้พบกับไอ้หมกคนรอนะครับเกษตรกรที่รอและที่ที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้นะครับนะ หมกคนรอมื้อนี้ก็หลังจากไปเก็บเห็ดมานะครับยามมื้อเช้าเราตื่นยามมื้อเช้ามาเราต้องไปหาเลาะเก็บเห็ดนะครับเพราะว่าอีหยังครับผมเพราะว่าไอ้ มีคนที่มาลอยเก็บเห็ดเฮาหลายนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตื่นแต่เช้าจักหน่อยนะครับเหตุผลที่ตื่นแต่เช้าเป็นหยังครับก็คือตื่นแต่เช้ามาเพื่อสิไปเก็บเห็ดนะครับเนาะอ่ะเพื่อสิไปเก็บเห็ดมื้อนี้ก็สิบ่ได้หลายปานใดนะครับเนาะอ่ะอันนี้คือจุ่มสองกลุ่มนะครับบ่ได้หลายปานใดครับเนาะอ่ะก็มีเห็ดตูมดอกตูมดอกบานนะครับอันนี้คือดอกบานพอดีนะครับดอก ตำแก้วกับแซ่บนะครับอ่ะก็บ่มีหยังหลายนะครับมื้อนี้ก็พามาเก็บเห็ดเก็บเห็ดแล้วก็สิพามาอ่างคนนะครับเพราะผมก็บ่เป็นคนมักอ่างปานใดครับแต่ว่าลางเทื่อมันก็จำเป็นนะครับเนาะอ่ะจำเป็นนะครับเห็ด ขอไข่ที่เขาใหญ่ขึ้นมาใต้ดินนะครับเขาสิดอกใหญ่นะครับคันพวกตะเปาะแตะแปะขึ้นมาพวกนี้สิบ่ค่อยเจริญเติบโตปานใดนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเจริญเติบโตเขาสิคือเขาส่วนมากเขาสิดันดินขึ้นมาเขาจะเป็นดอกตูมๆแบบนี้ครับผมอ่ะดันเป็นแบบดอกตูมๆแบบนี้ขึ้นมาใต้ดินนะครับอ่ะขึ้นมาใต้ดินในจักหน่อยเขาก็สิดอกใหญ่เลยครับเป็นบ่ครับอ่ะเขาสิดอกแบบนี้ฮอดมือแรงนี่คือบานนะครับบานแบบแบบนี้เลยนะครับเนาะเห็ดที่เจริญเติบโตมาใต้ดินนี่เขาสิขาใหญ่นะครับเขาสิขาใหญ่สวัสดีครับคุณ <laughs> ศินภานะครับน้องสิริ สินาวานะครับ <laughs> นี่ครับผมครับเบิ่งดอกตุ้มๆแบบนี้ครับแต่ว่าดอกสิเป็นแบบ แบบนี้เขาสิบ่ค่อยใหญ่พอปานใดนะครับเวลาที่เขาเจริญเติบโตมานี่ดอกดอกแบบนี้สิบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับผมอ่ะดอกแบบนี้เขาก็สิเวลาเขาเจริญเติบโตเขาสิบ่ค่อยใหญ่ปานใดเพราะว่าเขาใหญ่ขึ้นมาใต้ดินนะครับเพราะว่าเขาขึ้นมาใต้ดินแล้วเขาจะใหญ่นะครับแบบนี้ครับผมอ่ะแต่ว่าพวกแบบนี้ก็สิใหญ่อยู่ครับผมแต่ว่าขนาดกลางกับก็สิบ่ดอกใหญ่ซ้ำนี่นะครับเนาะอ่ะเขาสิใหญ่ขนาดกลางครับผมอ่ะ ดอกกับพอดีนะครับในการที่เอาสำหรับคนที่เอาไป เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหรือ เอาไปตำนะครับควรจะเอาดอกแบบนี้นะครับเอาไปตำครับผมแล้วก็จี้ขางไฟ ใส่เกลือเค็มๆนะครับแซ่บแน่นอนครับแบบนี้เพราะว่า ไอ้โคกบ้านผมนี่รสชาติเขาสิแซ่บกว่าบ้านอื่นนะครับผมก็บ่รู้จักว่าเป็นย้อนหยังเป็นย้อนดินนะครับแต่ว่าสิไปเก็บหม่องอื่นหรือไปซื้อน้ำตลาดทั่วไปนี่ผมผมสิบ่ค่อยซื้อนะครับเพราะว่าหยังเพราะว่า รสชาติเขาสิบ่มันสิบ่หวานนะครับมันสิบ่หวานแล้วมันก็สิออกเฟื่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นผมสิกินแต่เห็ดอยู่แถวสวนเจ้าของครับมันจังรสชาติหวานแซ่บนะครับเนาะหลักๆคือแบบนี้ครับผมในการที่เจริญเติบโตของเขานะครับ ดอกดอกแบบนี้ก็บ่ทันได้แก่นะครับดอกแบบนี้เห็ดไข่นะครับส่วนนี้ซุ้มนี่คือเห็ดตะไคร้นะครับมาหวัดดีจ้าน้องเรนูครับผมอ่ะนี่ครับดอกแบบนี้นะครับดอกแบบนี้ก็กำลังแน่นๆตึงๆสินี่คือเขาขึ้นมาใต้ดินนะครับเขามีใบไม้นะครับปกคลุมเขาเขาก็สิ หวัดดีครับ <laughs> ธนพรครับผม ตาสอนแบบนี้นะครับเนาะอ่าแบบนี้เขาสิขึ้นมาใต้ดินแล้วก็สิดันมาแบบนี้คันคันดินแข็งแน่หรือเขาถือยังเขาก็มาทบนะครับหรือมีเศษนั่นเศษนั่นเขาสิขาเขาสิเป็นแบบนะครับขาเขาสิงอๆนะครับเนาะอ่ะขาสิงอเพราะว่าเขาดันขึ้นมามันได้รับไอ้ถือไม่ถึงอย่างครับเขาก็สิงอออกนะครับงอขึ้นมาแล้วก็สิได้ ไอ้ขาเขาสิค่อนข้างจะแตกจักหน่อยนะครับนี่แบบนี้ครับผมอ่ะถ้าสำหรับคนที่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่คันได้แบบนี้ไปถือว่าสุดยอดครับตำใส่แก้วก็แซ่บแม่นความเจ้านะ <laughs> เห็ดตกไก่บ่แซ่บฮดเห็ดปกติที่บ่ค่อยแซ่บนะครับพี่ไอวิรัตครับผมเห็ดไปเก็บทั้งภูทั้งสูงนะครับหรือออกหลายๆนะครับที่บ่แซ่บนะครับเห็ดที่เกิดจากโพนปวกนะครับสีแซ่บรสชาติเขาสิหวานนะครับเห็ดจากโพนปวกนี่คือเห็ดจากโพนปวกนะครับ เดี๋ยวสิเบิ่งเห็ดจากโพนปวกนะครับเขาสิมีปวกนะครับแล้วก็เป็นไอ้พวกสวัสดีครับเอาครับผมคนหล่อกินอย่างกับแบบนี้นะครับผมอ่ะเห็ดจากโพนปวกแล้วเขาก็สีสีเขียวนะครับสีเขียวกับสีขาวนะครับเนาะคันคันโพนที่ค่อนข้างจะ ไอ้ปวกที่เขาเป็นแบบโพนยังไงนะครับเนาะอ่ะเขาสีส่วนมากเขาสีสีขาวนะครับยกเว้นเขาสีอยู่ใบไม้แบบคุ้มดีๆเขาจะออกสีเขียวนะครับสีเขียวกับแสบกันผมนี่ครับผมอ่ะคันเขาอยู่แบบใบไม้คุ้มเขาจังน้อยนะครับเขาสีออกสีเขียวแบบนี้ครับผมนี่ครับสีเขียวนะครับ มีรีวิววิธีเห็ด <laughs> กินบ่เดี๋ยวเขาสิเอาค้างไฟนะครับเดี๋ยวกะสิเอาครัวน้ำก็ได้นะครับครัวน้ำแบบนี้ครับผมอ่านี่สีเขียวครับก็ขึ้นอยู่กับไอ้หมองเขาอยู่นะครับเขาเกิดมาครับนี่ครับรสชาติหวานแบบนี้ครับผมอ่ะแซ่บแน่นอนครับผมอืม ว่ามากกับน้ำลายไหลนะครับแบบนี้ครับผมสวยๆแบบนี้ครับผมรสชาติเขาสิหวานนะครับเขาสิหวานแซ่บแน่นอนครับผม หอมนะครับเห็ดเห็ดพวกนี้เป็นเห็ดไข่เขาสิรสชาติ หวานแซ่บแล้วก็สิหอมนะครับหลักๆคือเขาสิหอมนะครับหอมแซ่บ หอมว่ามากกับน้ำลายไหลนี่ยายปีเป็นมักคนคนมักเห็ดนะครับเป็นคนมักเห็ดก็เลยต้องไปเก็บมาให้ยายปีที่จริงผมก็กินบางบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับเนาะแต่ว่าหลักๆแล้วก็ ยายปีเป็น มักกินเห็ดนะครับอ่ะมักกินเห็ดแบบนี้ครับผมอ่ามักกินเห็ดแบบนี้ครับ อู้มักกินเห็ดแบบนี้ครับผม ดอกสวยๆนะครับดอกสวยๆแบบนี้ครับผมอ่ะสำหรับคนที่มักเก็บเห็ดนะหวัดดีน้องเอ็ก ผู้ชายเสื้องัวนะครับอ่ะแบบนี้ครับผมโอ้ ดอกสวยๆแบบนี้ครับสำหรับคนที่มักเก็บเห็ดอันนี้เห็ดเห็ดไข่อย่างเดียวนะครับเห็ดอื่นบ่เอานะครับเห็ดอื่นเอาไว้แต่มันเกิดนะครับมื้อนี้อยากกินเห็ดไข่ก็เลยเก็บแต่เห็ดไข่นะครับเนาะอ่ะ อยากกินแต่เห็ดไข่นะครับเห็ดอื่นก็บ่กินนะครับเอาโอเควะครับโอเคครับพ่อไอ้โมกคนรอไปแล้วกันครับผมผู้ใดเบิ่งบ่ทันกะเบิ่งย้อนหลังแล้วกันครับเนาะอ่ะโอเคครับขอบพระคุณที่ติดตามหมกคนรอนะครับผมสวัสดีครับ